ท่าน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 อุ้ย
ควันอยู่ข้างหลังควันไม่หายควายไม่หันไอควาย ลุงเอครับหันซ้ายหน่อยครับลองหันขวาหน่อยครับชัดเลย
แบบนี้ทั้งวันยังไหวได้ฉะนั้น
มาแชร์วิธีเช็คโรคเบาหวานนะครับหนึ่งยกมือขึ้นสองแลบลิ้นหมอมาเลยครับเจอคนสติไม่ดีตะกี้เจอผู้ชายถือกระเป๋าให้ผู้หญิงน่ารักมากแต่วิ่งเร็วไปหน่อยมองไม่ทัน
ได้ครับ เฮ้ยจริงเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะน้อง เนี่ยมือเดียว
แต่งโป้งฉุกฉุกเอกระสุกหมดแอ
ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบจ้าเป็นกำลังใจให้น้องมูดหายไวๆนะครับ
แอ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 ชมพูหนึ่งกระป๋องผสมรีเอครับถ้าผมท้าพระว่าใครผมยาวกล้าชนะผมจะบาปไหมครับ
ครับ น้องมึงไปท้าพระใครผมยาวกว่าชนะมึงบ้าหรือเปล่า
ลุงเอ กัปตันบางนา
กัปตันบางนาพ่อมึงเถอะตัวผิดคิวครับ
ลุงเอครับลุงเอคนอายุเท่าลุงเขาก็ทำตัวปกติดีนะครับทำไมลุงถึงเป็นแบบนี้เอาไปหนึ่งร้อย
น้องน้อง คนเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกคนไม่งั้นมันก็น่าเบื่อมันเข้าใจป่ะอายุสามสิบทำไมแต่งตัวกัปตันไม่ได้เลย
กัปตันกัมพูชา นี้ละครบอลโลได้โง่เอมาแล้วได้เวลาแล้วพวกเราเหล่าฮีโร่ใครมีพลังวิเศษอะไรจงแสดงความเบียวออกมาจากแมวมองฮีโร่
เออไอสัตว์ แสดงความเบียวที่นี่แหละ
ลุงเอคอสเป็นกัปตันหำโด่งโปกแข็งหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรูเผือกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรูอ๋อง
ครับ กัปตันพกหมูยอ
ลุงลุงเอคะหนูชื่อชั่วคะ
ครับ ชั่วอะไรนะ
ลุงเอรักชั่วไหมคะ
รักชั่วสิคะ
รักดีหามจั่วรักชั่วหามเล็ก
เฮ้ยรักชั่วหำเล็กอีดด้วยนะครับนะฮะ
เอาโล่ยัดหน่อยครับ
น้องโยมันเบลเลอร์ให้พ่อยัดดูเถอะครับอันเบลเลอร์ขนาดเนี้ยเออมึงยัดได้เหรอเป็นมึงอ่ะถามมึงหน่อยเถอะอยากจะดื่มอ่ะ
ถอดใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟางเส้นสุดท้าย
กัปตันอยากจะดื่มไหมมันมีพลังที่สุดยอดมันต้องดื่มอะไรนะ
ลุงเอราขึ้นหูหรอคะ
ไม่ใช่ลาขึ้นหูค่ะน้องไอ้หูกัปตันมึงไม่รู้จักเลยอีดอก
ขอเงินคืนด้วยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถือว่าสงสารกันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนลำบากกว่าเอมี่เยอะแยะ
อ้าว ปิดอะไรเนี่ยร้อยนะครับ
ลุงเอทำตามนะครับถือโล่กัปตันลุกขึ้นรีบไปจิบรีโล่
ครับ ถือโล่กัปตันลุกขึ้น สบายเลยอย่างนี้
เมื่อคืนค้างข้างเก๊กท่าถือโล่แล้วพูดว่าแบบนี้ทั้งวันยังไหวให้ดูหน่อยครับ
แบบนี้ทั้งวันยังไหว
ตั้งแต่ดูอเวนเจอร์มานี้คงเป็นกัปตันที่ดูแล้วสิ้นหวังที่สุดละ
น้องกัปตันสิ้นหวังเฮียเลยมึงกัปตันสิ้นหวัง
ลุงเอเคยคิดเชิงมีน้ำใจไหมครับแบบประตูลิฟต์กำลังจะปิดแต่มีคนกำลังมาเลยเอาจูดี้ค้ำประตูไว้
ยังไงครับเชิงมีน้ำใจ เชิงมีน้ำใจฮะเอาหำเอาขวางประตูลิฟต์ให้ลิฟต์กำลังติ้งสาวกำลังเดินมาเฮ้ยไม่เป็นไรฮีโร่กัปตันมาแล้วเอาแย่ปิงโอ้ยนี่พรามกูแทนไอ้สัส
กลัว ผมเช็ดแค่กัปตันเมกาอุบลโคตรเท่เลยสรัสสมกับเป็นตัวเบียวอุบลบักอ้วนเอเบียวมาเวล
มึงไงเบียวอี
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้น
ลุงครับ happy birthday จิ้งจกผมหน่อยครับ
ก็ สะบัดแขนโบก ซ้าย ขวาโบกโบก โบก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 
ฝากถึงพวกเด็ก จี บีส
โบกโบก
กับ เด็กกระทิงแดงถ้ายังไม่เลิกห้าวเดี๋ยวเจอพวกปู่เด็กนิโพ
ลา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  ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้า
ขอกำลังใจหน่อยครับลุงตอนนี้ผมดิ่งมากเลยเพิ่งเลิกกับแฟนแต่ผมยังรักเขาสุดหัวใจ
จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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 
ลุงเอครับคอสขอบคุณที่ช่วยทำให้ผมหายเครียดเรื่องสอบราชการนะถ้าผมติดกรมสรรพากรเดี๋ยวเจอกันนะครับ
เฮ้ย จริงเหรอ น้องไอสัตว์พ่อมึงเถอะขอให้มึงไม่ต้องติดแม่งกูด้วยจะดีใจคนดูกูพยายามไปติดสรรพากร
ลุงเอครับหวัดดีครับผมถูกส่งตัวมาจากนาซาลุงเอสุดหล่อสุดน่ารักขาวันนี้วันเกิดนกแสงหนูช่วย
เจอกันพ่อ เฮ้ย
เอช บี ดี ให้นกเสกหนูหน่อยนะคะลุงสุดหล่อ
Happy birthday แหวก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 
พ่อเมืองตาย
พ่อมึงเถอะครับ
คนที่ด่าลุงด้วยคำนี้หยุดเถอะครับ
เออ
ไอคางตูดไม่มีสมอง
เออ เออมึงนั่นแหละ
คำนี้ก็ด้วย Skibidi Toilet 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 ลุงเอครับทำไมจีบีดโกนขนไม่ค่อยได้เลยอะครับ
ครับ น้องมึงใช้ผิดประเภทจีบีบ้านพ่อมึงใช้โกนเหรอ
สวัสดีไอเออีซูสมุงเพนคูไวอะไรเดี๋ยวกูตอเหม่งระเบิดโล่มุงก็เอาไม่อยู่กูมีพลังสามารถต่อยมุงถึงดวงจันทร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ้วน
โอ้โห ต่อยถึงดวงจันทร์ในสัตว์เก่งเกิน
มะขามเปียกปลูกยังไงให้เปียกครับ
เนี่ยเนี่ยมะขามพ่อมึงปลูกยังไงให้เปียก
สวัสดีครับกัปตันอเมริกันพุ่นเอ
มึงปลูกกลางฝนไงควายเออฟังเสียง
ยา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 เหย ลุงเอครับหันซ้ายหน่อยครับลองหันขวาหน่อยครับชัดเลยอวตารลืมโหลดทรัพยากร ขอบคุณลุงเอที่สร้างเสียงหัวเราะเสมอนะคะ
ค่ะ
เวลาเศร้าๆมาดูลุงมีความสุขขึ้นเยอะเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ในหนังสตีฟโรเจอร์กัปตันอเมริกันในชีวิตจริงเอกัปตันอเวจี ไอเอนี่ตูแม่มรึงเองนะเอาฝาหม้อมาคืนแม่ได้แล้วแม่จะต้มไก่
น้อง น้องแม่กูตามเลยเนี่ยแม่จะต้มไก่เฮ้
สวัสดีครับผมมิสเตอร์บีสจะมาเชิญลุงอ้วนไปร่วมรายการครับแค่นี้แหละครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงอ้วนเมกา
ครับ เฮ้ย น้องมิสเตอร์บีทว่า
ลุงลุงเอครับผมเพิ่งสอบติดสรรพากรหน่วยงานจัดเก็บภาษีขอชื่อสกุลเลขบัตรหน่อยครับ
ครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเป็นสุดตีนอย่างเงี้ยที่พูดเล่นไปเรื่อยๆเขาจับกูหมดแล้วครับ
ลุงเอรู้ไหมครับกัปตันอเมริกาเรียกรวมพลว่ายังไง
ว่า เรียกลมพลว่า
เฮ้ยเมืองกระเทยแก่รวมพลังย่า
รวมพลังยา
รักลุงเอนะครับลุงเป็นไอดอลในการใช้ชีวิตผมเลยทำให้ผมมีไฟในทุกๆวัน
ครับ เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยสู้ๆกันนะครับน้อง
จริงพ่อโกหก
เอาไอ้สัตว์วิดพื้นโชว์หน่อยครับกัปตันแคนโบเดียกูวิดแบบ เอฟ พี ดี ได้ Let's go เดี๋ยวขยับเข้ามาไมโซ
ลุงเองเป็นกัปตันประสบภัยหรอครับโดนด่าทุกวันเลยผมดูให้สองร้อยครับ
เดี๋ยวขนาดก็ เนี่ยกูก็ทำได้แบบ เอฟ พี ดี อ่ะ โอ้ย
ลุงเอค่ะหนูอยากเห็นก้นแห่งอเมริกาค่ะ
ครับ
ขอร้องเถอะค่ะ
เนี่ยวิดมือเดียว
แต่งเป็นโดเรมอน
กูก็เต้นได้
วันนี้โนบิตะไม่มาหรอครับตะกี้เจอผู้ชายถือกระเป๋าให้ผู้หญิงน่ารักมากแต่วิ่งเร็วไปหน่อยมองไม่ทัน
เฮ้ยจริงเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะน้องน่ารักพ่อมึงวิ่งเร็วไม่น่าใช่แล้วนะ
ผมขอยืมคางลุงเอมาขูดมะพร้าวได้ไหมครับ
น้องมึงเห็นคางกูเป็นกระต่ายขูดมะพร้าวเลยควายแต่ละคนเอา เออ
ได้ข่าวว่าลุงเอเก่งคณิตห้าบวกห้าได้
สิบ
เก้าบาทบวกหนึ่งบาทแปดบาทบวกสองบาท
สิบ สิบ
เก่งจริงๆไอสัตว์ไอแม่เก่งมากไอคูเหวย ลุงจำผมได้ไหมครับ
จำได้ดี
จำได้พ่ออากูเพิ่งมาโดเนทครั้งแรก
เออ
บักหัวเธอ
เออ
ลุงเอจ๋ากบอะไรเป็นร็อกสตาร์ติ๊กตอกติ๊กตอก
กบอะไรเป็นร็อกสตาร์
ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยกบเลยมาร้องเพลงบอกยกโทษไห่ฉานนะแก้วตา
กบเลยมาลอง
คือไม่
เพลงบอกยกโทษให้ฉันหน้าแก้วตากบเป็นล็อกสตาร์
จีนชิบหาย
เอ้ยสัตว์กบเลยมาร้องเพลงบอก
ลุงเอครับตอนเด็กผมไม่รู้จะทำอะไรเลยเอาไอติมมาทาจูดี้แล้วให้หมาเลียลุงเอว่าแปลกไหม
แปลกครับจังไรด้วยน้องไม่ได้แปลกธรรมดาเฮียจังไรเกิน
ผมโดนตำรวจจับครับตำรวจบอกคนใต้บอก
เออ
แต่ผมบอกว่าบอกเป็นคนใต้ข่อยเป็นคนอีสานแน่
เอ้ยคนใต้บอกคนใต้บอก
แกงยุ่งซิ่งมาแล้วครับเอแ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 อ
นี่ก็ไม่น่าดีเลเวลหนึ่งมึงเป็นอะไรแกงยุ่งซิ่งอะไรมึงอะเนาะ
ลุงเอครับแฟนผมบอกอยากกินราดหน้า
เล่นชาร์จต่อได้ไหม
นาพัฒที่โรงเรียนผมเขาสั่งการบ้านมากเกินไปผมควรทำไงกับเขาดีครับ
น้องคุณครูสั่งการบ้านมากมึงจะจัดการครูแล้วอะซ้ำน้องไม่ต้องต้องรอหน่อย
ไปเป็ดหัดเดินแกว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 
เนี่ยมึงมาเป็ดหัดเดินแกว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 กูจะบ้ากูใช้สาระอยู่มึงว่าแกวแกวมากูเดินมาไอ้สัตว์แกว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 
น้องสิริจ๋า
เป็ดหัดเดินเป็ดหัดเดิน
เมื่อคืนจุดหมายเขาว่างจากอ่านโด
ไอ้เหี้ยภาษาจะแดก
ลุงเอ
เป็ดหัดเดินแกวแกวแกวอยู่
ทุกคนครับลุงเอหิวจนพกถุงข้าวมาด้วยดูสิถุงบ้อ
เนี่ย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 
ลุงเอครับถ้าผมท้าพระว่าใครผมยาวกล้าชนะผมจะบาปไหมครับ
น้องมึงไปท้าพระใครผมยาวกว่าชนะมึงบ้าหรือเปล่า
ลุงเอลุงเอครับ
ครับ
โชโลขึ้นมา
โชโล
แล้วคนดูพิมพ์พร้อมกันว่า
ว่า ว่าอะไรอ่ะ
กัปตันเวอร์ชั่นเดอะฮักยัดรูขมิบขมปีรอครับเครื่องหมาย
เดอะฮักยัดรูขมิบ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 ซีฟู้ด
เมื่อวานซื้อไข่กุมมิ่งมาใช้ดีมากครับถอนหญ้าได้หมดบ้านเลย
น้องน้องเขาไม่ได้เครื่องตัดหญ้าครับเขาเล็มขนน้องชายครับ
ลุงเอครับหมออ้อยผมหายไปหนึ่งเส้นขอญาตร้องหาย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 
เนี่ยหมออ้อยหายมันขออนุญาตร้องหายหายหาย
หายหาย
เนี่ยดูมันร้องดิขนาดนั้น
ลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างแล้วพูดอเวนเจอร์จงเจริญหน่อยครับฝากถึงโนนี่นะครับว่าอยู่ใหญ่ ลุงเอผมหิวข้าว
เอาไว้เจอจงเจริญ เนี่ย เนี่ยว่าไม่เป็นเอ้ยแต่ร้องดาวประดับฟ้ามึงอย่าหลุดนะ
ท่านแน่มองหาพระบิดาเอหรอเครื่องหมาย
พี่นี่กะกูนึกว่ามันฝาดไงฮันแน่ไงฮันแน่ฮันแน่เพราะ
ลุงเอครับลุงเอครับลุงเอครับลองเอาเมาส์ยัดคางหน่อยครับเอตะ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 มีอะไรฮะ
อืมเนี่ยเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ยอยากดูแค่นี้
ลุงเอครับวันนี้วันเกิดจอมเพื่อนผมเต้นไก่ย่างถูกเผาเป็นของขวัญให้หน่อยครับสวัสดีหน่วยกำจัดนกแสก
ไก่ย่าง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 ถูกเผามันจะโดนไม้เสียบยักษ์มันจะโดนไม้เสียบยักษ์เทียบตูดสา ยเสียบตูดขวา
สุภาษิตกับลุงเอรอบสองน้ำมาติ๊กตอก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 อาบน้ำกันและน้ำลดติ๊กตอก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 ว่าอดอาบน้ำอยากให้ลุงเอทำพอดแคสต์เล่าประวัติชีวิตตะลุงเอจังครับอยากรู้ลุงเอผ่านไรมาบ้าง
ร้อนจริงๆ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 อืมเนี่ยมองไก่ย่างเนาะ พอดแคสต์แปลว่าอะไรน้องกูไม่เอาไม่เอาพอดมันผิดกฎหมายน้องไม่เอาไม่เอาไม่แนะนำไม่ไม่สนับสนุนพอด
ข้าวของเครื่องใช้ในสมัยสุโขทัยใช้แล้วคันติ๊กตอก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 เฉลยเครื่องสังคังโลกแฮ่แฮ่แฮ่
อ่า ข้าวของอะไรวะใช้แล้วคัน มันมีแต่สังคโลกน้องไม่ใช่เสื้อสังคังโลกไอ้ควาย
โดไม่ขึ้นครับ
ขึ้นอยู่ครับ
ขึ้นอยู่อะไร
ขึ้นอยู
โดนี้มัน่ขึ้นแต่โดอื่นมันไม่ขึ้นสองบาทแปะเพื่อขอโทษ
เห็นไหมผิดอีกแล้ว
ลุงเอครับเต้นสกี้บีดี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 
ครับ อืม ให้กัปตันเล่นสกีบิดี้กูจะบ้าแต่ละตัว
ติดลุงเอลงคลิปสอนชักหน่อยเพื่อนผมชื่อน็อตมันชักไม่เป็น
เนี่ยให้กัปตันลงคลิปสอนชักวิธีการชักนะมึงนอนลงไปก่อนนะ
ดาบให้ดูทีครับ
อย่างนี้นะแล้วก็
ลุงเอผมชอบมากเลยแต่เขาไม่รู้ต้องทำยังไงดีครับ
เนี่ย
ลุงครับเมื่อวานผมไปสั่งผัดกะเพราทีเร็กแม่ค้าบอกใบกะเพราหมดเศร้ามากครับ
ครับ แต่เนื้อทีเล็กมีเหลือเชื่อเหมือนกันนะอีก
วันจันทร์จะไปเรียนที่ญี่ปุ่นแล้วลุงเอถือโล่แล้วอวยพรแบบกัปตันให้หน่อยครับ
อ่า ขอให้น้องใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นอย่างราบรื่นนะน้องวีวูวีวูเนี่ยครับ
ลุง ลุงเอครับขอดูจูดี้หน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
น้องกูเป็นกัปตันมึงให้เกียรติกัปตันนิดนึงนะไปนะครับ
ลุงเอครับทำไมกุ้งถึงตัวงอติ๊กต๊อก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 กุ้งหนาว
ทำไมวะกุ้งตัวงอ
คลายเครียดครับลุงโดยการตบพุงและหัวเราะครับตัวไรนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอเถื่อนเปลี่ยนสังคม
ครับ <laughs> เพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย
ฝากถึงคนที่ปั่นลุงเอนะครับขอให้หยุดได้แล้วนะครับรักลุงเอนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเบ้ขวาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเบ้ซ้ายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหู
ครับ เออ ขอบคุณมากครับ เนี่ย มึงเลิกเรียกเอเบ้ขวาก่อนน้องเนี่ย
มุงจะแหกปากทำไมลูกกูร้องเลยหูแวแว
ลูกมันต้องแสกเหรอฮะ เนี่ยกูไม่รู้จะประสาทแดกอะไรก็ดีเนี่ยผมรอ
ระหว่าง Minecraft กับ My Mate ลุงเอชอบจูดี้ไหมครับ
อืมเนี่ยเทียบมาครับกับมามินิ
ลุงเอครับรถอะไรเร็วที่สุดติ๊กตอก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 เฉลยลูฟี่เข้าเรียนโฮคาเงะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแค่นี้ก็ตอบไม่ได้
รถฟอร์มูล่าวัน น้อยเบียวมึงเบียวมั่วไปหมดลูฟี่บ้านพ่อมึงเรียนโฮคังงี้เหรอน้อง
อันนี้กัปตันหรืออุดตันครับ ลุงเอครับไล่สแตมให้ไปอาบน้ำหน่อยครับมันไม่ได้อาบน้ำมาสามวันแล้วตัวเหม็นมาก
มึงก็คิดได้นะคนนี้อะไรคอยเป็นอุตันอะไรอ่ะ
ลุงเอครับผมกินข้าวกับแม่ผมเข้าห้องน้ำออกมาหาแม่ไม่เจอมองขึ้นบนรู้เลยครับกาแฟเอาแม่ซ่อน
ครับ น้องกาแฟเอาแม่ซ้อนแล้วน้องไอ้เหี้ยกาแฟเก่ง
หนูรัก ท่านแน่มองทำไมออมองนกแสกแอ
กูไม่ได้มองนกแสกกูกลัวฝัดเลิกคนอื่นเสียโดเนท
แอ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  แอแอ
มึงเป็นอะไรน้อง
กัปตันมัลติเวิร์สเต่าเหรอครับอเวนเจอร์ลงพุงอเวนเจอร์ลืมโหลด skin
มึงแล้วเจ้าลงพุงมึงอะไรครับ
ถ้าด่าเล็ก
อ้าว
แมลงงสาบขออนุญาตเดินสืบสับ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 ดุกดิกดุกดิเดชจุตติตังตด
เนี่ยกูต้องมานั่ง stream ให้แมงสาบเดินสุบสับสุบสับเนี่ยมึงเอาว่ะกัปตันกูแต่งตัวกัปตันมาดูแมงสาบเดิน
ลุงเอครับนี่กับปะหรือกัปตันปุตตันเอครับผมรอดูภาคใหม่อยู่นะครับอเวนเจอร์ศึกเหมันกระหังบินไม่ขึ้นเครื่องหมายลุงเอเคยเอาจูดี้ถูกับเพื่อนไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรีไทย
น้องมึงอย่าเรียกกูตัน กูกัปตันไม่ใช่กูตัน เคยตอนเด็กๆก็เคยเพราะเราเราแอบสงสัยไงว่ามันคืออะไร
เอถือโล่ ยกขึ้น แปะหนึ่งทีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกัปตันเมกาลสินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกัปตันบทเนนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนีสบงไม้โลก
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขน
เอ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 าฝาหม้อที่ไปทาสีมาคือก่อนแม่จะด่าละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกัปตันภาคทางแยก
ซ้าย ขวา
แต่งตัวเป็นกัปตันอเมริกาแต่หัวเป็นนินจาเต่าเครื่องหมายบ้านพักแรงงานพม่า
ลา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  ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวก็บิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิด
ลุงเอครับเคยคิดเชิงทดลองว่ายน้ำแล้วไม่เร็วเลยใช่จูดี้หมุนเป็นใบพัดให้มันเร็วไหมครับ
น้องมูดนะครับ
พิงกี้เฮลโลใช่เอปะ
นะฮะ อ่าใช่ครับ
จากสัมภากรนะ
อ่าขอให้น้องมูดไปหาสรรพากรด้วยนะครับอ่าน้องมอสจะ
อยากรอดจากหนีภาษีไหม ลุกไปควงจูดี้สิกูจะให้รอด
อ่าอ่าน้องมูดนะครับลุงเอจะควงจูดี้เพื่อที่จะนะครับเป็นกำลังใจให้น้องมูดหายไวๆนะครับ
จีบีสีชมพูหนึ่งกระป๋องผสมรีสามฝาแค่นี้ลุงเอครับผมทำจีบีหกใส่จูดี้ตัวเองและจูดี้ผอก็ตื่นตัวยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอครับ
นะฮะ นะฮะ น้องมึงแล้วมึงเอาให้หำแดกจีบีทำหี เกิบ
น้องหลงทางฝากหน่อยแม่ แม่หนูหาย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 แม่
น้องแม่มันหายเนี่ยแม่มันหายหายหายเนี่ยกัปตันด่าโดนกัปตันโดนด่า
เบื่อ ขอโทษครับอุกกาบาตขออนุญาตลอยผ่านนะครับฟิววิววิววานวานวานบรนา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 แว
อุกกาบาตขอลดญาติลอยผ่านนี้
นกอะไรมีฟองครับติ๊กตอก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 นกแก้วพ่องมึงดีนกอาบน้ำ
นกอะไรว่ามีฟองนกแก้วนกแก้ว เออ
ลุงเอครับอ้าปากหน่อยครับโอ้ยจะแตกแล้ว
กูคิดว่ากูมั่นใจแล้วนะ
ลุงเอเคยคิดเชิงนักบาสไหมครับฝั่งตรงข้ามเลี้ยงมาแล้วโชว์จูดี้ขู่ศัตรูให้เสียสมาธิไหมลุงเอครับเมื่อวานหนูไปร้านขายผักซื้อแตงกวาเขาถามใส่ถุงไหมหนูตอบไปปกติยัดสดหนูผิดหรอคะ
ยังไงล่ะครับ อ่า นะครับดีนะครับ เลี้ยงมา เฮ้ย ปกติยัดสดอีกนะครับมาเฮ้ยอย่าเข้ามา
เอครับเงียบเงียบหน่อยได้ไหมลูกผมจะนอนแล้วพรุ่งนี้ลูกต้องไปเรียนพิเศษครับจากคนข้างบ้าน
ไป ไป ไอ้ไอ้หัวแดงอย่าเข้ามาไอ้
ทำไงถึงจะได้เขากลับมาคะลุงเอ
ไอ้นี่โชว์ตัวนี้ไปเลยน้อง
ลุงเอ หยิบโล่ ชูขึ้นสูงสูง อืออือเหม็นเต่า พ่อสิโล่กัปตันเหมือนผ่านอเวนเจอร์เอ็นเกมมาสิบภาคดูรันทดมากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกัปตันไม่มีตังเปลี่ยนโล่กัปตันติดหนี้หนึ่งร้อยละยี่สิบ
น้องกัปตันไม่มีตังค์เปลี่ยนโล่น้อง
ไก่กรูมมิ่งดีจริงครับลองแล้วไม่บาดเลยสั่งสีฟ้ามาสวยมากสั่นแรงด้วยยัดรูขมิบอย่างเสวรู
เห็นไหม เห็นไหม น้องลูคามิพบ
ลุงเอครับผมสั่งที่โกนมาแล้วครับเด็กผมส่งไร้ขนหัวชมพูให้ดูครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอ
ครับ มึงไม่ต้องส่งมาในจีน้องมึงใช้ก็ดีแล้วไม่ต้องส่งหัวชมพูให้กูดูหรอก
หายหายหาย ลุงเอเล่นซ่อนแอบกันเอไปแอบนักหนึ่งถึงสิบหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดหกจุดเจ็ดจุดแปดจุดเก้าจุดหนึ่งศูนย์โป้งเอแอบอยู่ข้างต้าขาวสองแปดด้วย มองไม่เขาเขินบาวู ลากากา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 ลากาปืนกูลั่นปังกูไม่พูดเยอะกูจะบอกมุงสั้นๆตดกูลั่นพูดเอวกูลั่นก็อกโอ้ยเอวกู
โอ้ยเอวกู
ลุงเบ้ครับลุงเคยคิดเชิงตีเรทไหมครับว่าลุงสู้
มึงเรียกกูอะไรลุงเบ้ใครลุงเบ้มึงอะ
หมอขอโทษที่สร้างเขาขึ้นมาหมอฉีดเซรุ่มผิดตัวหมอจะฉีดหมาที่จริงหมอผิดไปแล้ว
น้องฉีดหมาเพราะ
หนูชอบสตรีมเมอร์คนคนหนึ่งมากเลยค่ะเขาหล่อเขาตรงสเปคหนูหมด ท่านแน่ยิ้มทำไมหนูรักแฟนหนูค่ะ ลุงเอครับยืนตรงครับประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยสกิบิดิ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 สกิบิดี
ที่อะไรไปหมดแล้วกู
ใครที่ด่าลุงเอระวังด้วยนะครับลุงกระดิ่งเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ
เอกระดิ่งพ่อ
ลุงอะครับผมซื้อบริการครั้งแรกเขาบอก หนึ่งพันห้าร้อย ทำได้ทุกอย่างผมเลยฝากเขาซักผ้าเขาด่าผมผมผิดอะไร
ควายหรือมึงควายวะ
ลุงเอเคยเสียบดากมาไหมครับ
ดูมึงถามกูแต่ละคำถามเคยเสียบดากหมาไหม
ครับ
กัปตันน้องกูกัปตันอเมริกามึงคิดยังไงฮะไอสัตว์หมาเดินอยู่กัปตันไปปุ๊บเอาเอาเอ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 าเอาเอ
ลุงเอครับตรงหน้าผากนั่นดูอะไรครับไม่ใช่ตัวเองลุงคะยืนหน่อยนะคะ
ได้ครับ
แกรกแกรกแก
ทำอะไรอ่ะ
แกรกแกรกแกรกดัดจูดี้ที่เบ้ขวาให้แล้วนะคะ ลุงเอทำท่าดีใจโดนัลโดแล้วตะโกนว่าสู้หน่อยครับ
สู้ นะครับ
ลุงครับช่วยพูดคำนี้เร็วๆหน่อยครับคำว่าน้ำหยดลงหินเอาลิ้นเลียหิน
น้ำหยดลงหินเอาลิ้นเลียหิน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 น้ำหยดน้ำหยดลงหินเอาลิ้นเลียหินนี่เห็นไหมกูพูดได้เห็นไหมไม่ผิด
ลุงเอครับผมถามพ่อครัวว่าแกงกะหรี่ทำไมเขาบอกว่าให้ลองซื้อบริการทางเพศแล้วไม่จ่าย
อย่างจังไรน้องแกงกะหรี่
ลุงรู้จักสานิตไหมครับ
น้องแกงกะหรี่ น้องซื้อบริการแล้วไม่จ่ายน้องวิธีทำแกงกะหรี่น้อง
ลุงเอครับตอนนี้พี่ปริมตายโง่โง่ในนรกสองสามรอบหลักครับไม่เหมือนลุงเอตายในนรกเป็นเรื่องปกติครับ
โอ้โห มึงจะด่าพี่ปิมหรือจะด่ากูเนี่ย
ลุงเอครับมาแชร์วิธีเช็คโรคเบาหวานนะครับหนึ่งยกมือขึ้นสองแลบลิ้นหมอมาเลยครับเจอคนสติไม่ดี
เนี่ยแล้วมึงบอกเช็คโรคเบาหวานเนี่ยให้พ่อมึงเช็คอย่างนี้
ลุงถอดหูฟังสิบสักวิครับ
อ่ะ
คนดูครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
จริงๆ คนสั่งอะไรก็ทำใส่หูฟังเล็ก
แปด เก้าสิบ
เมสซี่มาแล้วฟิลฟิลเมสซี่เมสซี่เมสซี่เออีโมซอเมสซี่เอ็นคารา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 เมสซี่มุงยิงสักทีดีวะเอ็นคาราเมสซี่เอ็นคาราเมสซี่เอ็นคาราเมสซี่โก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 
ช่วย
ไปเที่ยวกันไหมจะไปก็รีบไปไปกันพี่แล้วสบายเดี๋ยวพี่พาไปกินตับพ่อมุงสิกินข้าวดีเอ ไอจีเอเต้ปาคารัตลุงเอครับลื่นครึ่งหลังทำไงดีครับ
กูแม่ง กูเนี่ยกูทำให้ก็ผิดไอ้
ลุงเคยคิดเชิงเบ้ขวาไหมครับเอเอถ้าวันนี้เราอยากเบ้ซ้ายเราจะดัดมันในท่อแอร์ได้ไหมนะ
เชิงเบ้ขวาอีกเชิงเฮียอะไร อืมให้กูเอาหำไปดัดในท่อแอร์ทำทำเฮียไม่รู้
พี่ลุงเอบอกรักอนงครับขอแบบหวานหวาน
พอของมันดีอะ รักอนงนะครับน้ำตาลเชื่อม
น้ำตาลพ่อมุงไออีสัตนี่แช่งให้กูเป็นเบาหวาน ลุงครับกัปตันอเมริกากินข้าวแซ่บหรอครับทูยลุเอครับวันก่อนผมลงแข่งงานชักว่าวครับ
อ่า ครับ เออ
แต่ทำไมคนข้างๆผมเริ่มถอดกางเกงผมควรทำไงครับ
น้องอย่าจังไรนักหนานะครับไลค์หน่อยนะครับ
ลุงเอครับผมจะทำทีแม้ภัยเพื่อช่วยสังคมดีไหมครับชื่อร่วมอากาศตันยู
ครับ ร่วมอกตัญญูชื่อมึงก็ไม่น่าประสบความสำเร็จแล้วน้องแต่ละเรื่องแต่ละราวกัน
ติดต่อจากไอรอนแมนนิวมาช่วยกูด่วนเลยเดอะฮักมันจับกูซอยน้ำจะหมดตัวแล้ว
เฮ้ย น้องเนี่ยเวอร์ชั่นไหนเนี่ยเวอร์ชั่นจอจูดี้จอดี้ไหมเนี่ย
สวัสดีครับลุงเอครับซาอะไรพาลุงเอต้นติ๊กตอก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 ซามีนามีนาเอเอวากาวากาเอเอ
ครับ ซา ซาอะไรวะ ซา ซามินามินาเอเอวากาวะมึงพูดเลยไป
เอตรงหน้าสาระกัปตันอเมริกาออกมาจากน้ำแข็งหน้าเด็กมากแต่เอหน้าเข้าเส้นชัยไปก่อนแล้วนึกว่าห้าสิบกว่า
น้องมึงใช้คำว่าหน้าเข้าเส้นชัยกับกูเหรอ
ลุงครับลุงเคยคิดเชิงปกป้องหมู่บ้านไหมครับ
ครับ ยังไงเหรอครับ
โจรจะปล้นหมู่บ้านเลยเปิดดาบให้มันซอยแทน
อ่า อ่านี่ครับนาสู้ไม่ไหวนะครับโจรมาแล้วบุกมาเฮ้ยเต็มหมดเลย
ลุงเอครับลองนึกภาพนะตามมีคนสองคนวิ่งอยู่ข้างหน้าลุง
โอ้ยกลุ่มพังกลุ่มพังเฮ้ยยอมกูยอมปกป้องหมู่บ้านโจร
ลุงวิ่งแซงคนที่สองลุงจะอยู่ที่เท่าไหร่
เอาเลยครับอย่าด่ากูเลยอีสัตว์ให้พ่อมึงทำเถอะ
นี่ มีคนหล่อมักจะไปตรงหน้าต่างแล้วบอกเอจะปกป้องหมู่บ้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอโดนยัด
เอจะปกป้องหมู่บ้านของเราเองทุกคนไม่ต้องกลัวผมอาเวนเจอร์กัปตันอเมริกาจะปกป้องหมู่บ้านพร้อมพร้อมพร้อม
ลุงเอครับจริงไหมครับที่เขาบอกว่าคนจูดี้ใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มเสียงจะทุ้ม
พร้อม
ฝากถึงคนที่ชื่อต้นอ้อครับถ้าดูลุงเอผมจีบอยู่เผื่อไม่รู้
กูว่าไม่ได้ปกป้องหมู่บ้านอ่ะเขาจะมาไล่กูออกจากหมู่บ้านนี่แหละเขาจะมาไล่กูออกมากกว่าไอ้สัส
รถคนไหนเศร้าครับติ๊กตอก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 รถฮอนด้าซีวิกเพราะซีวิกแค่โดนทำร้าย
รถคนไหนเศร้าวะ ชีวิตแค่โดนทำร้าย
ลุงเอครับ เอสบี ดี ผมไลฟ์ลงแรง อาร์ โอ วี มีเด็กพิมพ์ว่า
อ่า
โกเล่นด้วยได้ไหม
อ่า
ผมบอกเล่นได้กองหน้ากองหลังเล่นได้หมด ลุงเอลองคิดตามถ้าเราเดินไปนั่งหน้าเซ็นทรัลและตะโกนว่าเซียนอยากโดนแทงวานจะโดนรายมีเหตุร้ายทุกคนต้องนึกถึงเขาเขาคือเครื่องหมายความยุติธรรม
เขาถามแรงมึงหรือเปล่าไอ้สัตว์ ฮะ โกเล่นได้ไหมอ่ะ ไอ้ของ มึงหลอนเลยเนี่ย
แอคทำไมกูหมายถึงตำรวจ ลุงเอครับด่าเพื่อนผมหน่อยมันชื่อสุภวุฒนันด่าเพื่อนว่าไอหามดำแล้วก็มันด่าลุงเอด้วยครับ ลุงเอครับอยากเห็นลุงเอหล่น อาร์ แอล ครับจังครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมอจะพนมมือทำนั่นไอโย
Chamo de lagartixa, ah, delícia,
บิดี้สกิบิดี้ทอยเลตผมกินข้าวเสร็จแม่บอกว่าเสร็จแล้วเอาไปแช่ด้วยผมเลยเปิดตู้เย็นแล้วใส่จานไปแม่ด่าผมเฉย
ว่า อ่า มึงเรียนโรงเรียนไหนวะน้อง
บอกฝันน้องภัทรหน่อยครับ
ฮะ กินเนื้อไปแช่ด้วยเนี่ยไอ้ควาย
เต้นเพลงนี้หน่อยครับเมารีล่าเมารีล่าค่าแชร์คานค่าแชร์คานถลกหนังมันออกมาให้หมด
ข้าแช่คานข้าแช่คานตลกนังมันออกมาให้หมด
ลุงเอ็กคะเอาหูมาใกล้สิคะ
ครับ ได้สิคะน้องจ๋า
หูตกข่าวหรอคะอย่าลืมไปหาหมอนะคะหมอโรคเบาหวานอ่ะ
หูคนเหี้ยอะไรตกข่าว
ข้าคือเทพโพไซดอนข้าขอสั่งให้เจ้าควงจูดี้แบบสามช่าไม่อย่างนั้นข้าจะเอาตีศูนย์แทงดากเจ้า
อืมตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ท่าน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 อุ้ยไอสัตว์
ควันอยู่ข้างหลังควันไม่หายควายไม่หันไอควาย
ไอเหี้ยออกมา กูเพิ่งรู้ว่ามันออกขนาดนี้
ภาษาอังกฤษแม่สีลุงเอได้ไหมอย่างสีม่วงเม็ดมะปรางอะอะงั้นอย่างสีเขียวตั้งแชร์
ไอสัตว์ เป็นพวงเลย
ลุงเอคะหนูมีเรื่องอยากจะถามค่ะลุงยังคิดถึงหมูยอสเปนอยู่ไหมคะ
ขา คิดถึงไม่ใช่ไม่คิดถึงค่ะเหี้ย
ไม่มีรถหรูให้เธอนั่งไม่มีรถถังให้เธอขี่อย่าเสียใจไปเลยนะคนดีผมมีรถดีให้เธอกินเฉีย
ไอสัตว์ แม่งกูเพิ่งเห็นว่ามันชัดขนาดนี้
ลุงคิดยังไงกับคนที่เอารูปลุงไปชักว้าวหนึ่งดีใจสองปลื้มปริ่มสามฟินตอบทีจะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่าย
อืมแล้วดูคำถามปลื้มปิ่มแล้วกันไอสัตว์เออ
สาบานว่าหลับไปสามตื่นผมคิดว่าจบมัง
หนึ่งดีใจสองปลื้มปิ่ม คือเออ
โอ้โหเต้นทีน้องชายกับตันก็เต้นด้วยแต่เหมือนน้องชายจะเบ้ขวานะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเบ้ขวา
น้องชายกับตัน น้องน้องชายกับตันเต้น
โกรธคือโง่โมโหคือบ้ากอดกันดีกว่าแก้ผ้าขึ้นเตียง
น้อง น้องชายกับตันน้อง
ลุงเอครับหาหมอด้วยนะครับจนหูมีติ่งเนื้อระหว่างขา
ครับ ทำไมอ่ะ มันไม่ได้สิ่งเนื้อน้องกูไม่ได้เป็น น้องมันขาสามครับนั่นน่ะ
ขาที่สามก็เชี่ยละไม่หดกลับไปเป็นก็บุญหัวละสัตว์
น้องน้องแล้วจังหวะมันมึงดูดิ น้อง
ลุงเอเคยคิดเชิงอักไซเอาจูดี้ยัดรังผึ้งไหมครับ
น้อง มึงดูจังหวะมันดิ กูพูดว่าขาที่สามมันบอกขาที่สามก็เฮียแล้ว
สวัสดีครับแผมคือไมเม็ดเล็ดข้างมายาเชิญคุณเอมาออกรายการคนไหนซ่อนหมูยอไว้ในรู
น้อง ไอ้เหี้ยมันบอกว่าไม่มุดเป็นหีก็บุญแล้ว
ลุงเอลุงเอคะ
ขา ว่าไง เอาเงียบทำเหี้ยอะไรคะ
เมื่อไหร่หนูจะได้ยัดดากลุงคะ
อีสัตว์มึงเลิกคานถ้ามึงจะยัดด่ากูเนี่ยแพ้เป็นแพ้ชิน
ทุกลุงเคยคิดเชิงฟิตเนสไหมคือยืนเอ็กโชว์กล้ามหน้ากระจกแล้วอยู่ๆอาควยยกเวทโชว์สาวซะเลย
เออเดี๋ยวนะ กูชิคเนี่ยกูไปฟิตเนสอยู่ดีๆเฮ้ยสาว
ลุงเอครับลุงด่าเพื่อนผมให้หน่อยมันชื่อแอมและมันชอบแกล้งผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องสาวสักพักกูเอาหำยกเวทโชว์เขาทีนี้กูก็กอด
ลุงเอครับเคยนึกน้อยใจพ่อเอเอถ้าพ่อให้มาน้อยแบบนี้ทำไมไม่ให้เกิดเป็นเป็นผู้หญิง
เนี่ยแล้วจังหวะกูน้อยแบบนี้เนี่ย เนี่ย
ลุงเอครับโทนี่
จังหวะกูโชว์ความมหังการอยู่เนี่ยมึงมาโดเนทเคยน้อยใจไหมพ่อให้มาน้อยขนาดนี้จังหวะพวกมึงเนี่ยมึงดูจังหวะนรกอีกได้
ด่ามันหน่อยครับ ลุงเอจุจ้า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 จะจุจ้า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 จุลุงครับเมื่อวานผมไปกระโดดร่มจากเครื่องบินมาลืมเอาล่มชูชีพไปผมเลยดึงหนังไข่ต้านลมลงมา
โอ้โหเก่งจังไอ้
ลุงเอครับผมอีรอนมาชนะครับผมอยากยืมจูดี้ลุงไปสร้างจรวดเพื่ออนาคตของชาติครับ
น้องอีลอนมัสจะเอาหำกูไปสร้างจรวดแล้วล่าสุดเนี่ยทำไงดีวะ
Vai bombar depois do ice eu te pego e do tchá tchá tchá. Agora eu tô chegando, vem aqui, vou te mostrar. Esse embalo gostoso é de manhã que eu vou parar. Te jogo na parede, te chamo de lagartixa. Ah, delícia, ah, delícia. A pegada é violenta, é meio sadomasoquista. Ah.